สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการงานคุณภาพและราคาประหยัดนะครับผมแนะนำโปรโมชั่นชุดนี้นะฮะราคาเพียง 59,500 บาทเท่านั้นนะครับผมจบครบที่ราคานี้เลยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับผมในราคานี้ได้อะไรบ้างนะครับผมในส่วนของด้านหน้าจะได้เป็นกันชนของตัว Leader เป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ 100% นะครับผมพร้อมกับชุดไฟหน้างานแท้ถอดนะครับผมไฟเลี้ยวด้านล่างเป็นงาน OEM นะครับผมงานคุณภาพจาก LK Auto ของเราเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential ด้วยนะครับผมในส่วนของคิ้วล้อและมือเปิดนะครับตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นเข้ามานะครับผมในส่วนของด้านท้ายนะครับก็มาพร้อมกับกันชนใหม่อะไหล่แท้นะครับ 100% เลยนะครับผมพร้อมกับไฟท้ายเป็นงาน OEM อีก 1 ตัวนะครับผมได้ทั้งความสวยงามงานคุณภาพแบบนี้ในราคาประหยัดเพียง 59,500 บาท ท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ สั่งจองที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ